รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงจะน้อยน้อยใจชะตาชีวิตนิดนิดแต่ก็คิดคิดคิดว่าสักวันมันคงดีถึงจะท้อท้อแท้ที่มีแต่แพ้แพ้เขาแต่ไม่เศร้าเศร้าเศร้ามือของเรายังมีจากทะเลทะเลวังกาเปลี่ยนมาใช้ทั้งมือและเท้ามีกี่ยกก็คงต้องเดินเข้าใส่ เคยรำเคยร้องก็จำต้องมาเอาใบหน้ารำนวมจากเขามีแต่เสียงเสียงเชียร์ให้เรายับซ้ายยับซ้าย ต่อให้ล้ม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 ต้องนอนระบมจนปวดจุงก็จะลุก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 และไม่มีคำว่าครวญครางต่อให้เย็บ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 จนยับจนเยอะสักเพียงใดก้มหน้าลุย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 ไปก็เพราะหัวใจมีมาสั่งผมนี่ขึ้นเลยผมนี่ขึ้นเลยผมนี่ขึ้นเลยไม่ว่าหน้าไหนผมนี่สู้เลยผมนี่สู้เลยผมนี่สู้เลยเอาให้โลกรู้ไว้ ถึงจะรักรักเธอแล้วเธอไม่รักสักนิดแต่ก็คิดคิดคิดว่าต้องเอาให้อยู่มันถึงจะชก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 ฉันให้น็อกน็อกน็อกก็ไม่กลัวกลัวหรอกความตั้งใจเป็นฐานจากทะเลทะเลวังกาเปลี่ยนมาใช้ทั้งมือและเท้ามีกี่ยกก็คงต้องลุยเข้าใส่ เคยรำเคยร้องก็จำต้องมาเอาใบหน้ารำนวมจากเขาอยู่กับเสียงเสียงเชียร์ให้เราฮุกซ้ายฮุกซ้าย ต่อให้ล้ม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 ต้องนอนระบมจนปวดจุงก็จะลุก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 และไม่มีคำว่าครวญครางต่อให้เย็บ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 จนยับจนเยอะสักเพียงใดก้มหน้าลุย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 ไปก็เพราะหัวใจมีมาสั่งผมนี่ขึ้นละผมนี่ขึ้นละผมนี่ขึ้นละไม่ว่าหน้าไหน ผมนี่สู้ละผมนี่สู้ละเอาให้โลกรู้ไว้
ผีแง่แง่ครับ
อาจจะไม่ใช่ผีก็ได้อาจจะเป็นคนมาซ้อมร้องเพลงในวัด
พัดหัวผี ผีหัวขาด
จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ได้
ได้
นี่อย่าบอกนะว่าจะมาสมัครต่อยเขาด้วยเนี่ย
ฉันแค่พาเด็กใหม่เนี่ยมาลองสนาม
ไอ้หยองกอดเนี่ยนะ
อย่ามาว่ากันอย่างนี้นะ
นี่แค่เป่า
และถ้าหนูโชคดีชกชนะนะ เราก็จะมีเงินเยอะแยะเลย ของค่ายเมฆดำอะนะ
ค่ายเมฆดำเหรอ
ค่ายเมฆดำ
เพชรจะได้เข็ด จะได้ไม่อยากต่อยมวยอีกเลย
ยังไงมั่งกันเนี่ย
โอ้ยดาววิ้งเลยครับ
มา
ระวังระวังนิดนึง คอหักแล้วหมดเนี่ย พี่ชาติลุกไปก่อน
ระวังหน่อย
นั่งลงนั่งลง
พี่เพชร พี่เพชรคะอุ๊ยตายแล้วทำไมเนื้อตัวช้ำไปหมดเลยอะคะเจ็บไหมอะคะพี่เพชร นี่เอาน้ำไปดื่มก่อนค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะลิลลี่เนี่ยพี่ซ้อมฉากรบ10 ฉากเนี่ยยังไม่เหนื่อยเท่าต่อยมวยแค่10 นาทีเลยอะเจ็บมากเลย
แล้วใครใช้ให้อยากเป็นนักมวยล่ะ
เอ้าก็ฉันอยากเป็นของฉันเองแต่ฉันก็ไม่คิดหรอกนะว่าจะมาเจอคนใจร้ายแบบเธอเนี่ย
ใช่ และที่หลังจะซ้อมนะก็เอาให้มันเบาๆกว่านี้หน่อยได้ป่ะไม่งั้นเนี่ยพี่เพชรต้องเจ็บแน่เลยอะ
เจ็บมากครับเจ็บมากเลย
ตายที่นี่ดีกว่าตายบนเวที ฉัน เป็นคนให้นะชาตินะแชมป์เนี่ยฝึกให้หนักๆเองแหละ
นี่ หุยพี่แพท
เจ็บ
ช้ำไปหมดเลยอะเจ็บไหมคะ
เจ็บมากเลย
เจ็บตรงไหนบ้างคะ
เจ็บตรงนี้
ตรงนี้ด้วยเหรอ อุ้ยหาย ตรงไหนอีกคะ
เจ็บคอด้วย
ตรงคอด้วยเหรอคะอุ้ย นี่ อุ้ยเดี๋ยวลิลลี่นวดให้นะคะ ต่อไปนี้นะฉันจะมาเฝ้าพี่เพชรที่นี่ทุกวัน
แล้วเอาแต่กล้วยพ่อเธอเนี่ยไม่ว่าหรอไง
ทำไมล่ะคะจะว่าหรือไม่ว่าเนี่ยมันก็เรื่องของฉันทำไม หรือว่าเธอเนี่ยห่วงพี่เพชร
ไอ้ลิเกเนี่ยนะ ทุเรศ เอานี่ ของพี่เพชร
ฉันคุยกับพี่ชาติแล้วนะ รู้จักท่าทางสับออยของแกแล้วเนี่ยนะ น่าจะไม่รอด คืนฝึกอีก 2-3 วันเองก็ต้องลาออก ทางที่ดีนะ เลิกซะตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาพวกฉันด้วย
โอ้ทำไมล่ะครับน้าแชมป์นี่ผมก็อยู่ได้ตั้งหลายวันแล้วนะครับ โดนซ้อมโดนโขกสับสารพัดเลยอะแต่ว่าผมยังไม่หนีไปไหนเลยนะครับ
โดนแกล้งกับโดนซ้อมจริงเนี่ยมันต่างกันเมื่อกี้โดนฉันเตะไม่กี่ทีก็ร้องโอดโอยฉันแล้วฝึกต่อไปมันเหนื่อยกว่านี้อีกนะ จะทนไหวเหรอ
นี่ใครโดนเตะก็ร้องทั้งนั้นแหละหรือว่าเธอไม่ร้อง
ไม่ร้องเป็นนักมวยนะเวลาเขาเจ็บเนี่ยไม่ร้องกันหรอก
ก็ได้งั้นต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ร้องโอเคไหม
เอ้ยเอาละเอาละไม่ต้องเถียงกันละ การจะเป็นนักมวยน่ะมันต้องมีบทพิสูจน์
ถ้าเองผ่านมือผ่านตีนไอ้3คนนี้ไปได้แล้วแล้วก็ ค่อยมาให้คำตอบข้า ว่าเองยังอยากจะเป็นนักมวยอยู่ต่อไปหรือเปล่า
แต่มีข้อแม้ว่า
ห้ามร้องเสียงดัง
และก็ห้ามโอดครวญ เข้าใจ
ได้ครับ
เอาจริงจัดการ
มาเลย
ถ้าพรุ่งนี้เช้า มันไม่ลุกขึ้นมาวิ่งแสดงว่าจบข่าว
อ้าว ไม่ดูให้จบก่อนนะ นี่นะยิ่งตอนท้ายนี่นะ
ปล่อยให้มันตายไปเลย เป็นลิเกดีๆไม่ชอบแสอยากเป็นนักมวยดีนะ สมน้ำหน้ามัน
โถนะเริง ยังจะไปพูดซ้ำเติมมันอีก ฉันว่านะ น้าน่าจะไปพูดกับน้าออนอ่ะให้ไปขอให้เพชรมันกลับมาเถอะ คือมันอยู่ที่นั่นต่อไปนะ ฉันว่ากระดูกมันน่ะ กรอบเป็นข้าวเกรียบแน่ๆ และที่สำคัญนะ มันจะรำลิเกไม่ได้อีกเลยนะ
แล้วเองไปได้คลิปนี้มาจากไหน
ฉันก็ไปขอให้ขนุนมันช่วยอ่ะ ขนุนเองมันก็ไม่ชอบหรอกที่เพชรมันโดนทำร้ายแบบนั้นน่ะ นะ ไปพูดกับน้าออนทีเถอะ นะ
ไม่ ปล่อยให้พวกนักมวยซ้อมให้ตายไปเลย ไอ้ลูกนอกคอก
โอ้ยเพชรเอ้ย
อ๋อ โอ้เบาๆดิ
เบาๆแล้ว
โอ้ย
ตกใจหมด
อ๋อ
พี่เพชร พรุ่งนี้ฉันว่าพี่ไม่ต้องลงไปวิ่งกับผู้ฉันหรอก แล้วตอนที่พวกฉันออกไปวิ่งอ่ะพี่ก็เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านไปเลย ถ้าขืนพี่ยังอยู่นะ พ่อฉันพี่พิมพ์นะแชมป์ หาเรื่องทารุณพี่ไม่รู้จบแน่ กลับไปเถอะ
พี่เพชร พี่เพชรพี่เพชรขาพี่เพชร นี่มันอาชญากรรมชัดๆใครทำพี่เพชรของฉันเป็นแบบนี้ใครบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะใครทำพี่เพช้ร
โอ ยนี่จะเสียงดังทำไมเนี่ย อาชญากรรมอะไร พ่อฉันแค่แบบหาวิธีฝึกแบบโหดไปหน่อยแค่นั้นเอง
พี่เพชร ดูสิ โหหายใจรวยรินแบบเนี้ย แค่นั้นเองเนี่ยนะ ฉันจะไม่ยอมให้พี่เพชรเป็นแบบนี้นะจ๊ะไหนดูสิ ฉันยอมเห็นพี่เพชรเป็นแบบนี้ไม่ได้
โอ้ย โอ้ย ค่อยๆค่อยๆ โอเคโอ้
พี่มองหาอะไรอ่ะ
เปล่าไม่มองอะไร
ฉันว่าพี่เพชรคงออกมาวิ่งไม่ไหวหรอก โดนหนักสักขนาดนั้นน่ะ
ฉันว่าคงหนีกลับบ้านไปแล้วล่ะ ใจสองจริงเลยผู้ชายอะไร ดีเหมือนกันได้จบๆสักทีหนึ่ง มาวิ่งต่อ
เบรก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  เราเป็นแชมป์โลกนะเดี๋ยวเสียลูกหมด
หายไม่ทันแน่
จะเอาใครมาสอนแทนล่ะ
ๆยายพริม ไม่นะ ไม่นะ
ถึงจะน้อยน้อยใจชะตาชีวิตนิดนิด